เป็นไปได้หรือไม่ คนรักธรรมชาติจากทั่วโลกมาที่ออสเตรเลีย เพื่อหาความสุขกับความเงียบสงบของป่าดงพงพี แต่ยังมีคนรักนกมาที่นี่ เพื่อที่จะได้ฟังเสียงร้องหาคู่ของนก lyrebird ถ้าคุณฟังให้ดี คุณจะได้ยินเสียงของมันตัดกับความเงียบอย่างชัดเจน สิ่งที่คุณได้ยินคือนกจริงๆ มันมีความสามารถเลียนแบบทุกเสียงที่มันได้ยิน แม้แต่เสียงเลื่อยยนต์ก็ตาม
นก lyrebird ส่วนใหญ่มีความสามารถเลียนแบบเสียงได้ค่ะ
พบกับอนาเทเชียไดซิล งานและความรักของเธอคือการวิจัยนิสัยการหาคู่ของนกชนิดนี้ และบันทึกเสียงที่น่ารักของพวกมัน ขณะที่งานส่วนใหญ่ของเธออยู่ในภาคสนาม อนาเทเชียพาเรามาที่สวนสัตว์เมืองแอเดเลด บ้านแห่งเดียวในโลกของนก lyrebird ตัวผู้นั่นเอง
มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นในป่า มันพยายามเล่นกับแขนของฉันค่ะ lyrebird เลียนแบบเสียงในสภาพแวดล้อมของพวกมัน เลียนแบบเสียงที่พวกมันได้ยิน ในการเลียนแบบเสียงได้เหมือนมากเช่นนี้ lyrebird จะใช้ทั้งปาก หัว คอของมัน และกล่องเสียงของมันที่ประสานการทำงานกันอย่างดี
ในป่าสัตว์หลายชนิดใช้สีขนหาคู่ แต่ lyrebird ใช้เสียงอันมีสีสันของมัน ลองมาดูแล้วก็ฟังเสียงของนก lyrebird กัน มาลงมาที่ลานเต้นรำแล้วก็แสดงฝีเท้าอันน่าทึ่งของการเต้น จากนั้นก็ร้องเพลง เจ้าหมอนี่เลียนเสียงได้กว่า ยี่สิบ ชนิด แม้แต่เสียงอันซับซ้อนอย่างเสียงของนกคุคาเบราเหมือนของจริงมาก เจ้าของเสียงจริงยังถูกหลอก นักวิจัยเชื่อว่านกพวกนี้มีเครื่องเสียงที่เทียบได้กับกล่องความจำ บันทึกภาพที่ช่วยมันผลิตซ้ำเสียงส่วนใหญ่ที่พวกมันได้ยิน รวมทั้งเสียงของสิ่งเหล่านี้ สว่านไฟฟ้า เสียงมอเตอร์ในกล้องถ่ายรูป เลื่อยมือ และแม้แต่สัญญาณเตือนของรถยนต์ และสุดท้ายมาเลียนเสียงของพวกตัดไม้ที่รุกรานถิ่นของนก lyrebird ไม่มีใครเคยสำรวจขีดจำกัดในความสามารถของการเลียนเสียงของนก lyrebird แต่เรารู้ว่าเมื่อจะหาคู่มันก็เป็นไปได้ที่ lyrebird จะพูดทุกสิ่ง